เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ แม้จะดูเหมือนนิทานง่าย ๆ นะครับแต่ว่ามันสะท้อนภาพความขัดแย้งในสังคม แล้วก็เรื่องของอำนาจได้แบบชัดเจนมากเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฉากของเรื่องเลยนะครับ เมืองนี้ชื่อเมืองสับปรับ เมืองนี้มีคนปกครองชื่อพระเจ้าหุบเหว ซึ่งแค่ชื่อก็ดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แล้วก็บอกเลยว่ามีใจลำเอียงตั้งแต่ต้นเรื่องเลย และในเมืองสับปรับเนี่ยมีหมู่บ้านหลักๆ อยู่2หมู่บ้านที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ หมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านโหนนงั่ง ผู้นำชื่อนายดำ คนนี้จะออกแนว ฉลาดแกมโกงหน่อย ชอบคุยโวโอ้อวดดูถูกคนอื่น แล้วก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมเก่งมากครับ เพื่อเอาเปรียบคนอื่น ส่วนอีกหมู่บ้านคือหมู่บ้านหนองโง่ ผู้นำชื่อนายขาว ชาวบ้านที่นี่จะตรงข้ามเลย คือส่วนใหญ่ใช้แรงงาน ไม่ค่อยได้ใช้ความคิดหรือปัญญาเท่าฝั่งโนนงั่ง ก็เลยมักจะถูกดูถูกดูแคลน แต่จุดเด่นของหนองโง่คือเขามีคนเยอะ อาศัยพลังคนหมู่มากเป็นหลัก ความขัดแย้งของสองหมู่บ้านนี้แหละครับ คือปมสำคัญของเรื่องเลย
ค่ะ การวางตัวละครกับหมู่บ้านแบบนี้นะคะ มันชวนให้คิดเหมือนกันว่า นี่อาจจะเป็นภาพจำลองของกลุ่มอำนาจที่ต่างกันในสังคมจริง ๆ ก็ได้ คือฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้ความรู้ ใช้ช่องทางกฎหมาย หรือเส้นสาย ในขณะที่อีกฝ่ายก็ใช้จำนวนคนเป็นพลังต่อรอง ซึ่งไอความขัดแย้งระหว่างสองแนวทางเนี้ยเราก็เห็นได้บ่อยๆ ในหลายสังคมเลยนะคะ
เอาล่ะทีนี้มาแกะดูกันที่ประเด็นเรื่องกฎหมายในเมืองสปลาบนิทานเล่าว่ายังไงนะครับ คือพระเจ้าหุบเวงเนี่ยผู้ปกครองสูงสุด แกดันเอ็นเอียงเข้าข้างหมู่บ้านโนนงั่งแบบชัดเจนเลย เพราะอะไร เพราะแกมีความเชื่อฝังหัวไปแล้วว่า คนที่มีความรู้ คนที่ดูฉลาดฉลาดเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอ และผลมันเป็นยังไงล่ะครับ ก็คือมีการออกกฎหมายต่างๆ ที่มันเหมือนเขียนมา เพื่อช่วยชาวโนนงั่งโดยเฉพาะเลย ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นชาวหนองโง่หรือคนอื่นๆ ถ้ามีเรื่องกับชาวโนนงั่งเมื่อไหร่ ฟ้องร้องไปก็มักจะแพ้คดีไม่ง่ายเลยครับ แทบต้องไม่ต้องสืบอะไรกันมาก กฎหมายในเมืองนี้มันก็เลยไม่ได้มาจากหลักความยุติธรรมอะไรเลย กลายเป็นแค่ผลผลิตของอิทธิพลของคนที่เข้าถึงตัวเจ้าเมืองได้มากกว่า
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันไม่ใช่แค่ว่าเจ้าเมืองลำเอียงส่วนตัวนะคะ แต่มันชี้ให้เห็นภาพของสิ่งที่เรียกว่าความเอ็นเอียงเชิงระบบหรือ systemic bias ได้เลย คือความไม่เป็นธรรมมันไม่ได้เกิดจากแค่การตัดสินใจผิดๆครั้งสองครั้ง แต่มันถูกฝังเข้าไปในตัวระบบ ในกฎเกณฑ์ในการบังคับใช้เลย อย่างในเมืองสับปรับเนี่ย ระบบกฎหมายมันถูกสร้างมาให้พวกนนงั่งได้เปรียบตั้งแต่แรกอยู่แล้วทำให้ชาวหนองโง่เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสชนะหรือได้รับความเป็นธรรมในช่องทางปกติเลย ซึ่งจุดเนี้ยแหละค่ะ ที่มันกัดกร่อนความน่าเชื่อถือของกฎหมายไปเยอะมากๆเลย
ใช่ครับ แล้วพอช่องทางปกติมันพึ่งไม่ได้แบบนี้ ชาวบ้านหนองโง่ที่รู้สึกว่าโดนกดขี่โดนเอาเปรียบตลอดเวลา เขาจะทำยังไงล่ะ นิทานก็เล่าต่อว่า เมื่อกฎหมายมันพึ่งไม่ได้แล้ว พวกเขาก็เลยต้องหันไปใช้สิ่งเดียวที่พวกเขามีเยอะ นั่นก็คือพลังของคนหมู่มากนั่นเอง ตรงนี้เองครับที่เป็นจุดกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่ากฏหมู่ในเมืองสับปรัก มันไม่ใช่กฎหมายที่เขียนเป็นตัวอักษรนะ แต่เป็นเหมือนกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้ประกาศ แต่ว่าทุกคนในหมู่บ้านหนองโง่น่ะรู้กันแล้วก็ยึดถือปฏิบัติกันเหนียวแน่นมาก วิธีการทำงานของมันก็คือ ใช้แรงกดดันทางสังคมเอา ใครไม่ทำตามกฎหมู่ ไม่ให้ความร่วมมือ ก็อาจจะถูกเมิน ถูกกีดกัน ไม่คบค้าสมาคมด้วย หรือถ้าหนักกว่านั้น ใครดันไปเข้าข้างพวกโนโนงั่ง ก็อาจจะโดนขับไล่ออกจากกลุ่มไปเลยก็ได้
ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่ากลไกแบบกฎหมู่เนี่ย มันมักจะเกิดขึ้นมาในสถานการณ์ที่ระบบที่เป็นทางการมันล้มเหลว หรือคนรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม มันเกิดจากความจำเป็นที่ต้องรวมกลุ่มกัน เพื่อปกป้องตัวเอง หรือเพื่อเรียกร้องอะไรบางอย่างที่คิดว่ามันถูกต้อง แต่ประเด็นสำคัญที่นิทานเรื่องนี้ชี้ให้เห็นก็คือกฎหมู่ที่เกิดจากปฏิกิริยาแบบนี้นะคะ มันไม่ได้แปลว่าจะถูกต้องหรือยุติธรรมเสมอไปนะ เพราะบางทีมันก็ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกร่วม ด้วยความเป็นพวกพ้องหรืออคติมากกว่าที่จะเป็นการใช้เหตุผลอย่างรอบด้านก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มเข้มข้นขึ้นไปอีก เพราะในเมืองสับปรับเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กฎหมายที่เอนเอียงของฝั่งโนนงั่งกับกฎหมู่ที่เกิดจากความอัดอั้นของฝั่งหนองโง่เท่านั้น แต่มันดันมีตัวละครที่เข้ามาฉวยโอกาสจากความขัดแย้งนี้อย่างชาญฉลาดมากๆ คือนายบางช่างยุยงกับภรรยาของเขานางแสร้งสาไถนายบางนี่โอ้โหภาพลักษณ์ดีมากนะครับ เป็นเจ้าของสถานธรรม ชื่อเพราะด้วยนะ มโนวาดโลกสวย พูดจาดีไพเราะ อ้างหลักธรรมคำสอนตลอดทำให้ชาวหนองโง่นี่ศรัทธากันมาก เชื่อว่าเป็นที่พึ่งทางใจได้ แต่เบื้องหลังนี่ตรงกันข้ามเลยครับ เป็นพวกที่เรียกว่ามือถือสากปากถือศีลของแท้เลย เพราะแอบไปติดต่อสร้างสัมพันธ์กับนายดำผู้นำโนนงั่งนู่น เพื่อจะตกลงแบ่งปันผลประโยชน์กันลับๆ ส่วนนางแสร้งภรรยาของนายบาง ก็เก่งเรื่องสร้างภาพไม่แพ้กันครับ ชอบทำตัวให้ดูเหมือนสนิทสนมกับคนใหญ่คนโตผู้มีอำนาจทำให้เครือข่ายของสองผัวเมียคู่นี้เนี่ยทรงอิทธิพลขึ้นมาอย่างมากเลย เพราะอะไร เพราะว่าพวกเขาสามารถแทรกซึมแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จากทั้งสองขั้วอำนาจเลย คือทั้งฝั่งกฎหมายก็ผ่านนายดำที่เชื่อมกับพระเจ้าหุบเหวได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ฝั่งกฎหมู่ก็ผ่านอิทธิพลที่นายบางมีเหนือชาวหนองโง่นั่นเอง
อืมหืมตัวละครคู่นี้นี่น่ากลัวมากเลยนะคะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า คนที่อาจจะไม่ได้มีอำนาจโดยตรงนะ แต่มีวาทศิลป์ มีความสามารถในการสร้างภาพ สร้างเครือข่ายเก่งๆ เนี่ย เขาสามารถเข้ามาฉวยโอกาสจากรอยร้าวในสังคมได้ยังไง แล้วที่น่าสนใจคือพวกเขาไม่ได้เลือกข้างนะคะ แต่ใช้ประโยชน์จากทั้งระบบกฎหมายที่มันบกพร่องอยู่แล้ว และทั้งพลังของกฎหมู่ที่มันเกิดจากความไม่พอใจนั้นด้วย คือสามารถบิดเบือนเจตนาดี ถ้าหากว่ามันเคยมีอยู่ของทั้งสองฝั่งเลย เพื่อเป้าหมายส่วนตัวได้อย่างแบบแนบเนียนมาก ซึ่งมันเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของทั้งกลไกที่เป็นทางการ แล้วก็พลังของประชาชนไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ครับผม แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของเรื่องทั้งหมดนี้ มันหมายความว่ายังไงสำหรับเมืองสับปรับ ภาพตอนท้ายที่นิทานวาดไว้ก็คือ เมืองนี้มันเสื่อมโทรมลงอย่างหนักเลยครับ กฎหมายกลายเป็นแค่เครื่องมือในมือของพระเจ้าหุบเหวกับชาวโนนงั่ง ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์หรือความยุติธรรมอะไรหลงเหลืออยู่อีกแล้ว ในขณะเดียวกัน กฎหมู่ที่ตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็นพลังในการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของชาวหนองโง่ใช่ไหมครับ สุดท้ายก็ถูกนายบ่างชักใยอยู่เบื้องหลัง กลายเป็นเหมือนมวลชนที่เคลื่อนไหวตามผลประโยชน์ของคนกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง สรุปง่ายๆก็คือ ทั้งสองระบบที่มันควรจะนำมาซึ่งความยุติธรรมได้ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือกฎหมู่เนี่ย ต่างก็ถูกบิดเบือนจนใช้การไม่ได้ กลายเป็นเครื่องมือสร้างความแตกแยก สร้างการเอาเปรียบ แล้วก็ทำให้คนหลงเชื่อผิดๆ ความยุติธรรมที่แท้จริงมันก็เลยหายไปจากเมืองนี้เลยครับ
โห ฟังว่ามันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยนะคะว่า เมื่อกลไกที่สังคมสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย หรือเพื่อความยุติธรรมก็แล้วแต่เนี่ย มันถูกครอบงำโดยกลุ่มผลประโยชน์ หรือถูกควบคุมโดยคนที่เข้ามาฉวยโอกาสแบบนายบ่างเนี่ย สังคมโดยรวมมันจะเสียหายไปแค่ไหน ความไว้วางใจที่คนเคยมีต่อระบบต่างๆ มันก็จะพังทลายลงไปหมดเลย คนอาจจะรู้สึกสิ้นหวัง หรือบางทีอาจจะหันไปใช้วิธีที่มันรุนแรงกว่าเดิมก็ได้ มันก็เลยเป็นคำถามที่ท้าทายนะคะว่า สังคมจะสร้างเกราะป้องกันการถูกแทรกแซงหรือการบิดเบือนแบบนี้ได้ยังไง จะทำยังไงให้ทั้งอำนาจตามกฎหมาย แล้วก็พลังของกลุ่มคนเนี่ยถูกใช้อย่างสร้างสรรค์แล้วก็เป็นธรรมได้จริง ๆ
ครับ มาถึงช่วงที่เราจะสกัดแก่นความคิดสำคัญ หรือคติธรรมที่น่าได้จากนิทานเรื่องเมืองสับปรับกันนะครับ ผมว่ามีอยู่ 3 ประเด็นหลักๆ ที่คมคายมากๆเลยนะ 1. คือกฎหมายที่มันตั้งอยู่บนฐานของความลำเอียงเนี่ย มันไม่ใช่หลักประกันความยุติธรรมอะไรเลย แต่มันคืออาวุธชนิดหนึ่งในมือของผู้มีอำนาจเท่านั้นเอง 2. พลังของคนหมู่มากหรือกฎหมู่เนี่ยถ้ามันขาดสติปัญญา ขาดการไตร่ตรองให้ดี มันก็เปราะบางมากนะ อาจจะกลายเป็นฝูงชนที่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ หรือถูกชักจูงไปในทางที่ผิดได้ง่าย ๆ เลย และ 3 ซึ่งสำคัญมาก คือความยุติธรรมที่แท้จริง นิทานชี้ว่ามันไม่ได้มาจากแค่ตัวบทกฎหมายสวยๆ หรือจำนวนคนสนับสนุนเยอะๆ เท่านั้น แต่แก่นแท้ของมันอยู่ที่เหตุผลและเมตตาธรรม
ถูกต้องเลยค่ะ และตอนท้ายของนิทานนะคะ เขามีการสรุปเชิงเปรียบเทียบที่แบบสรุปประเด็นเหล่านี้ได้เฉียบขาดมากๆเลย คือเขาบอกว่า ผู้ใดมีอำนาจแต่ไร้ธรรมะ กฎหมายย่อมกลายเป็นโซ่ตรวน อันนี้ก็หมายความว่าอำนาจทางกฎหมาย ถ้าไม่มีคุณธรรมกำกับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับเครื่องพันธนาการที่ใช้กดขี่คนอื่นนั่นแหละค่ะ แล้วก็ผู้ใดมีจำนวนแต่ไร้ปัญญากฏหมู่ย่อมกลายเป็นฝูงงมงาย อันนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเลยว่า พลังมวลชนถ้าขาดการคิดวิเคราะห์ ขาดปัญญา มันก็อาจจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ถูกปั่นหัวให้หลงเชื่อให้ทำตามอะไรง่าย ๆ ได้ และประโยคสำคัญสุดท้ายคือ ผู้ใดมีธรรมะทั้งในใจและการกระทำผู้นั้นจึงเป็นที่พึ่งแท้จริงของโลก ซึ่งอันนี้เป็นการดึงกลับมาที่ระดับตัวบุคคลเลยนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วคุณธรรมที่มันอยู่ในใจ แล้วก็แสดงออกผ่านการกระทำของเรานี่แหละ คือรากฐานสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ความยุติธรรมความสงบสุขที่แท้จริงได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจตามกฎหมาย หรือเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งในฝูงชนก็ตาม นี่คือหัวใจสำคัญที่มันลึกซึ้งกว่าแค่การมองปรากฏการณ์ผิวเผินข้างนอกนะคะ
โอ้โห เป็นบทสรุปที่ส่งพลังแล้วก็ชวนให้คิดตามได้เยอะจริง ๆ ครับสำหรับการเจาะลึกนิทานคุณธรรมเรื่องกฎหมาย กฎหมู่แล้วก็ความยุติธรรมที่หายไปในเมืองสับปรับวันนี้ ก็ได้แง่มุมที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะเอาไปปรับใช้กับการมองสังคมรอบตัวเราได้ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วบางทีนะคะ เรื่องราวจากเมืองสปรับเนี่ยอาจจะทิ้งคำถามปลายเปิดไว้ให้เราลองกลับไปคิดต่อกันได้นะคะว่า ในโลกความเป็นจริงของเราเนี่ย เวลาที่เรารู้สึกว่าระบบกติกาที่เราพึ่งพาอยู่ มันดูเหมือนจะเอ็นเอียง หรือมันไม่ค่อยเป็นธรรมกับเราเท่าไหร่เนี่ย การรวมกลุ่มหรือการใช้พลังของกฎหมู่ มันก็อาจจะดูเป็นทางเลือกที่น่าสนใจขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าพลังกลุ่มก้อนที่เราเข้าไปร่วมหรือที่เราสนับสนุนนั้นน่ะ มันถูกนำทางด้วยปัญญา ด้วยเมตตาธรรมจริง ๆ ไม่ใช่แค่ถูกขับเคลื่อนด้วยอคติด้วยความเกลียดชัง หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือ ถูกชักจูงโดยใครบางคนที่แฝงผลประโยชน์อยู่เบื้องหลัง เหมือนในบางในนิทาน แล้วในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ย เราจะสามารถบ่มเพาะเหตุผลและเมตตาที่นิทานบอกว่าเป็นหัวใจของความยุติธรรมแท้จริงให้มันเติบโตในใจ แล้วก็ในการกระทำของเราได้ยังไง ท่ามกลางความขัดแย้งแรงกดดันมากๆ ที่เราต้องเจอในสังคมปัจจุบันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์ให้เรากลับไปคบคิดกันต่อได้ค่ะ